สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏชัยภูมิ ภาควิชาครุศาสตร์ โปรแกรมวิทยาศาสตร์ทั่วไป ชั้นปีที่ 2
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหนองเบนนะคะ ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอการทำเสื่อกกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการทำเสื่อกกของที่นี่นะคะ เป็นวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากคุณพ่อธานีคำทองนะคะ ซึ่งท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่นะคะ ท่านจะมาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ เราไปพบกับคุณพ่อธานีคำทองกันเลยค่ะ ว่าการทำเสื่อกกจะยากแค่ไหนนะคะ
งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะทราบว่าการทำเสื่อกกอะค่ะ มีมานานหรือยังคะ
เริ่มมาตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านครับ แต่ก่อนก็ ขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่ วัตถุดิบก็ตามมีตามเกิดครับ แต่มาถึงยุคนี้ต้องปลูกใช้ปลูกเอาครับ แล้วค่อยก็มานำเสนอ ลายสวยๆครับสิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ๆให้มันเป็นที่เป็นนำตลาดได้ครับ
แล้วตัวคุณพ่อทำเสื่อกกนี้มานานหรือยัง
ประมาณ7 ปีได้ครับ ครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานครับเข้ามา โดยเฉพาะกศน.ครับ พาไปศึกษาดูงานเรียนรู้ แล้วก็ ผมก็หมั่นศึกษาดูงาน นำลายใหม่ๆเข้ามาพัฒนาครับ
ค่ะ แล้วลวดลายอะค่ะ จากที่นี่อะค่ะ มันแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรคะ
ที่อื่นก็เป็นลายธรรมดาเก็บขิดธรรมดาครับ อันนี้คือโดดเด่นก็คือพวกยกลายครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับยกลาย ครับเหมือนกับน้องที่กำลังทำ แล้วก็มันมีชื่อมีหลายลายครับ
ค่ะ
แต่ละลายก็โดดเด่นไป
ค่ะ แล้วมันมีลายอะไรบ้างคะ
โอ้หลายชื่อครับ
ค่ะ
อันนี้เรายกตัวอย่าง
ขอประยุกต์
ยกตัวอย่าง
ขอประยุกต์ขอล้อมใจ อันที่ใส่นั่นดอกลำดวน อันนี้ลายสาม ครับ ลายสาม แต่ที่ขายได้โดดเด่นจริงๆก็คือ พวกเสื่อพับสาดพับจากกกนี่ครับ แถวเขตนี้ไม่มีเขาทำแต่ราคาสูง อันนี้ทำราคาส่ง ผืนหนึ่งก็ตก280ครับ280ถึง300เป็นสินค้าโอท็อประดับ ตำบลอำเภอได้ครับชั่วโมงนี้
แล้วราคากระเป๋าสองร้อย
กระเป๋านี่ก็คือใบละ490ครับ
นอกจากกระเป๋าแล้วทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นโคมไฟเป็นกล่องกระดาษเช็ดชู่ ได้หลายอย่างครับ
งั้นเราก็มาดูวิธีการทำเสื่อกกกันเลยนะคะ
ผู้สาวก็เฮ็ดได้
เอาเบิ่งแม่เขาตำหมากแล้วไปตำหมากตำหมากตำหมาก
ครับ
ตำหมากเขาเนี่ยเขา หันใส่พวกกันตาม
สอด
ตาม
ในขอบมันครับขอบมันใส่ ฟังละ2 เซน ขอบมัน
ตำหมากให้ยาเท่าหน่อย หาบักลาเข้าไปเขาป้องสิ
อ๋อ เก็บไว้มือครับ เย่
เขาอู้เขาอู้ลูกเขาอู้ไป น่ะน่ะน่ะมือถือลมนะนะ
มันสีซ่าอยู่นี่แหละครับขั้นตอนกลางนี่แหละ
เขาอู้คือกันด้วยนะอีนางเขาอู้ตี ไม่น้องเหมยก็จะเข้าอูเหมือนกัน
มันเป็นงานละเอียดที่นี่
จ้า ไปก็จะเข้าอูเด้ออีน้องเด้อ น้องมาเข้าอูเด้อแข่งกันเด้อ แข่งกันเลย โอ้โอ้โอ้ตาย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 
โอ้ยแตก หวานไป
เนี่ย แมวตีแมวตีออกมาเลย น้องเด้อเห็นแมวบ่น้อง นั่นน่ะแมวที่หลังคาที่ลงมาเดี๋ยวขนาดแล้วก็ตูนตามลงมา
เคยกลางบ่ครับอยู่บ้านนี่ เคยเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดบ่
อันนี้ไม่เคยเห็น
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮ็ดหยังครับ ตำหู สื่อสำเร็จ
ซื้อเอาค่ะ
ส่วนมากช่อยสุดท้ายแหละ
ตูนออกมาอีกแล้ว
มือไอ้แยกถึงมาจั
แมวแล้ว เอาแมวเอ้ยลงมาจากกันแมวแมวเอ้ยผุดดูดลงมามันจะขาไวๆมัน มึงแมวแมวผุดผุดเงยขึ้นเงยขึ้นเห็นบอกโอ้ยแต่หงายหลังจัง เงยขึ้น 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 มา
ขั้นตอนใดดี
แมวขึ้นมา หาสิ
พัดลมมาเป่า หวานมาขายสีกันสิแหละ นะครับนี่เอื้อนลิ้มมันครับ ได้อย่างละสอง ผมสิใช้ฟังละสอง วันนี้ก็เริ่มต้นนี่ครับ
อยากนอน
ย้อนกลับไป
สาวอ่ะสาว
เป็นผู้สาวเราวนติแจ็ค
พ่อไปพ่อ
ครับไปคนครับ
สาวรุ่นพ่อ
สาวไปหลายๆผมจะย้อนไม่ผม
พ่อติดมาหาหมอ
เข้าไปเลย
ไว้เลยครับ
เดี๋ยวอันนี้ไปก่อน
มันติเลี้ยงเรื่อยๆสิแล้ว
ใช่เอาเดี๋ยว
แต่ว่าขั้นตอนมัดเนี่ยมันสำคัญเติบเลยครับ
นี่ละอยู่บนตอนมัดนี่ละ
คันมัดบอดีเนี่ยเวลาเขาตำไปกลางคันแล้วชิ้นงานมันชำรุดมันหลุดนะครับ นี่ครับพอเขาได้ที่เขาดึงไว้ที่หลายๆ เขาดึงตัวนี้มาครับเพื่อไว้ตัวครับ
เป็นไรล่ะเนี่ย ว้า แล้วละพวกเขาก็จะละแขก
ตัวพึ่งนี่พาลงล่างครับ
เอาไว้เจีย
นอนลงดีๆนอนลงดี
สอดขึ้นมาที่กัน
หัวตักใส่นั่นก็ได้ นั่งของ
จับไว้ไปมัน
แล้วมาผ่ากลางครับ ก็เป็นวะ
มันนั่ง
นะครับมัดแบบนี้ มันได้ผ้าก็มัดเขาตึงมือจักน้อยนึงนี่ครับ
มัดแน่น
ครับเขาค้ำเบิ้งให้มันซ้ำตัวนอกไงครับ ครับ พอล็อกไปเขาก็ล็อกให้ตายเลยแบบนี้ครับ
มัดตายตัว
ครับ จักรอบก็ได้ครับเขาไม่ต้องย่านเสือกเงาดอกครับ นะครับ ลองครับ
แจกจากไปดู
ไป
ผู้บ่าวตามซอยบ่ล่ะตามเก่งๆนะ
แก้วนี้นะ ไม่เอาเธอน่าจะมาผมเสีย
แน่ผู้บ่าวก็ย่าน
เขาก็ท้าทั่วไปสินะมันก็ บางคนมันก็ แพ้ไขกับมีเนาะ ใส่เทียนครับผม แต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไขมันแต่ใด มันสิมื่นมันสิ
มาค่ะอยู่ไรฝันเราเขียน
ถ้าหมาสิคาบนี้สิ ครับ ให้มันลื่นเนาะ นี่ครับ คือมันนี่มันพันสับครับ เดี๋ยวจะเตรียมพื้นก่อนเอาสีแดงเนาะ ครับ เพื่อให้มันนุ่ม คือผืนได้เนาะผืนนี้
อุ้มมากลางดิ
ตัวคุณ ลิ้น มันก็มีรองผืนขึ้นไปก่อนสิขึ้นลายครับ แล้วก็ความธรรมดา
อันนี้คือคนเดียว
ครับมันก็มีหัวมีหางเนาะคือ
เอากกหนึ่ง
ครับ
กกหนึ่งกลาง
ได้ก็ได้ให้สะดวก
พอดีเป๊ะ
ต้องซัดแห้งครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไปตามนอกสถานที่ได้ ของรุ่นนี้ ผมไป
เอาไปได้ทุกที่
ครับผมไปนั่งตำเขาป้อมปั่นเบิ่งงูเลยครับ เอาผู้สายตำศาสตร์นะ
อันนี้กับสีแดงก็ได้เลยเอาไปเลย
ต้องเอาสีแดงใส่ครับบัดนี้สีแดงกัน
ก็จริงงงเลยโอ้เลยอะไร
เออ
ครับ เมื่อดำเนินอย่างนี้ผู้เดียวครับ
อันนี้เสียอยู่มาแล้วมีคนเดียว
โอ้ผู้ชายกระโดดทำศาสตร์แต่มันเป็นเงินนะครับเนี่ย
บ้านโศกเป็นผู้ชายหมด
มันเป็นว่าเฮ็ด เล่นๆนะครับเนี่ยผมออกไปข้างนอกนี่เป้าหมายผมก็คือสอนให้เป็นแล้วก็ขายพื้น อัน เนี่ยอายเด้ ผู้สายกำศาสตร์ทั้งบ้านหนองไห้ว่า อิดหลายเนาะ ท่านว่า เงืดเนี่ยเขาว่าอิดทั้งคน
อิด
ก็งงว่าเอ้า อิดมาแต่ไสเป็นนี้
อิดจังหวัดแถวบ้านบางไงนี่ล่ะ
แม่นบ่นั่นล่ะบ่แม่นบ่แม่น บางบ้านก็ว่าเมื่อยเนาะ บางบ้านว่าเงืดเด้
เห็นยายคนว่าโอ้กูอิดว่าซั่นว่าอีหยังคืออิดยายซั่นดอก
สีขาวครับ แล้วแต่เฮาสิตกแต่งมันดอกครับคือ ผมนี่คือ เฮ็ด ค้นหาทุกอย่างครับคือตัวนี้แหละนี่ ผมสิใส่สีใดให้มันงามก่อนสิเฮ็ดเป็นผืนนะครับ นี่คือตัวนี้ผมเฮ็ดเรียนรู้นี่ เอาสีใดผสมกับสีใดมันสิงามนะครับ
มันจั่งสิเข้ากัน
ครับเฮ็ดหาลวดสีแรกนะครับ ผมก็เรียนรู้ไปตาม ผู้ซื้อสินค้าตัวนี้ไปสิได้ตำถือ
สิได้เข้าใจง่าย
ครับ ผมเฮ็ดหามันแหละครับว่าเฮ็ดจังไดคนที่เข้าใจ ครับเลี้ยงเบอร์
มีทั้งหมด10อัน
ครับ ลายนี่สีนี้อยู่10ครับ
ลายเหียง
ดอกลำดวนครับ
เดี๋ยวเราเขียนอะไร ดอกลำดวน
มันสิจับทั้งขวาครับนี่ก็คือ เอาทั้งนี้ตัวหนังสือมันขึ้นไปเขาไปใส่ร่องนะครับ วันนี้ใส่ตัวแรกครับเนี่ย ใส่ตัวแรกให้ได้รู้หูนี่ครับ ขยับน้อยนึงนี่ครับให้มันตกร่องนะครับ
มาตรฐานอยู่ว่าเฮ็ดอันนี้ไว้เฮ็ดหยัง
เต้ นี่คือยกลาย
คือมีอันนี้นั่นเอง
ครับ
มาอยู่วัน
เอาแดงมาก่อนครับมัน
แดง
ครับ
แดงกด
มันสิผิดนอกจากนี้ไปก็คือตอนแง่ไม้ขามมัน หรือไม้มันขึ้นน้ำกันขั้นตอนตัวเนี้ย ซุ้มนี่บ่ผิดนี่เออนี่เจ้าผิดมาแล้วเนี่ย
เอาออก
<laughs> เห็นว่าเจ้าไปสวัดเอาใต้มัน
อันนึงกับผิดอยู่ซื่อนั่น
ครับ นี่แหละ ไม่ถือคือแต่ว่ามาครับ
ถือว่าบาทไหม
ครับ
ถือแค่ว่า
เนี่ยคัน บัดมันสิผิดอยู่หม่องนี้แหละครับ ไม้แรกเขาก็กลายไปสิ บ่ให้ไปปนหมู่มันสิหลง ค่อยๆลงไปได้ครับ เขาพลิกกลับข้างนะครับนี่
ไปสอง
มันสิใส่ข้างละ3เซน
สีแดงสาร
บ่สีบานี้ขาวครับ
แดงครับ
มันสิเป็นซับแดงซับขาวไปเลยมันสิขึ้นลายของมันเองครับ นี่งัดอย่างเดียวผมมีงวมหงายได้ป่ะเนี่ย กล้ามขึ้นผลแล้วหาผู้ลังคนน่ะ แล้วก็พลิกจัดดีๆ จ้า
เอ้า เรื่องหน้าต่างมันไว้แต่ จ้า มักบ่
อันนี้ก็กลับขึ้นมาหนึ่งทั้งนี้คือเก่าครับ สรุปแล้วเขาเริ่มต้นด้วยแดงก็ต้องมีแดง3เส้นต่อไม้เนี่ย
ต่อไม้หนึ่ง
ครับ แต่ตอนขึ้นนะครับ เขาก็ใจเย็น ผมไปกลางโค้ง80ตัวไปให้มหาลัยโคราชต่ำ พื้น80เซนนะครับอันนี้60นะครับมันเริ่ม ว่าเขาเฮ็ดซำใดซำหนึ่งก็จังเอาลายนี่มาทาบก็ได้ครับ รัดเอา <laughs> ถ้าสันอยู่น้ำกันเบิดมือ
มือนี้ก็บ่แล้ว
ครับบ่แล้วผืนง่ายเลยครับ หลังจากตัวนี้แล้วผมก็ ลูกค้า เห็นแต่ฝือมือซื้อบ่ฮู้ว่าลายงามหนึ่ง พอตำแล้วนี่สิงามทันทีครับ
นี่ดิเป็น
ครับมันสิขึ้นไปตามของมันแหละว่าแต่มันถูก มาเนี่ยฟังไหนครับมัน นับไป แดงขาดอีกอยู่เส้นหนึ่งบ่ครับฟังหนึ่งที่มัน
เอาเฮ็ดเส้นน้อยก็ได้
อันนี้พื้นน้ำดินี่
แม่น ครับนี่ละผือกก
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันเปลี่ยน
กน้ำนี่ครับ
เฮ็ดเส้นน้อยก็งามกันให้เหลี่ยมดีไว้หยัง
คือจ้ะ
เป็นถึง
คือว่ามันไหล
แล้วผมมองเจ้าสิแล้วเรียบ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นวิธีการทำเสื่อกกนะคะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และเป็นผลิตภัณฑ์ประจำหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพ่อธานีคำทองเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะเอาขึ้นมา
ครับครับ ครับ